วันนี้เสนอตอนดอกไม้ให้คุณ
โอ้คุณดาว ตื่นมาสูดอากาศสดใสยามเช้าเหรอครับมีหน้าล่ะถึงดูสดใสขนาดนี้
ดาวไม่ค่อยสบายค่ะคุณชิดชัย
ไม่ค่อยสบายมีหน้าเหรอครับหน้าถึงดูซีดเซียวเชียว
ดาวปวดหัวมากมากเลยล่ะค่ะ
นี่ขนาดปวดหัวนะครับโอ้ยังสวยสดใสขนาดนี้เขาเรียกว่าสวยไม่ส่างนะครับอย่างเงี้ย
คุณชิดชัยคะดาวบอกว่าดาวปวดหัวมากๆไม่มีเวลามานั่งฟังคำหวานซึ้งของคุณชิดชัยหรอกนะคะเราขอโทษนะคะขอตัวไปหาหมอก่อนค่ะ
เดี๋ยวครับคุณดาวครับ ขอตัวไปหาหมอเนี่ยผมให้ไปนะครับแต่ว่าขอใจอยู่กับผมได้ไหมครับอันนั้นจะกิ้ว นั่นแหละนั่นแหละยิ้มออกแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ จะไปหาหมอแล้วเหรอครับ
ก็ใช่สิคะคุณชิดชัยดาวบอกเลยว่าดาวปวดหัวมากๆขอตัวไปหาหมอก่อนนะคะ จริงเลย
คุณดาวเป็นอะไรเนี่ยล้อเล่นเล่นด้วยก็ไม่ยอมเล่นละ หรือว่าคุณดาวไม่มีใจกับเราแล้วโอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องแย่แน่
คุณคะ คุณนั่นแหละค่ะ
เรียกผมครับ
ค่ะแหมหล่ออย่างนี้จะมีใครล่ะคะนอกจากคุณ โอ้ยหนักจังเลยค่ะ
อ๋อ มาผมช่วยไหมครับผมช่วยไหมครับ
จริงเหรอคะอุ้ยรูปหล่อใจดีเป็นสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยเมย์ชอบ อันนี้ค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ค่ะ ไหวได้นะคะ
ไหวครับไหวครับ อ๋อโอเค
ตามไปมาเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้นี่จินตนาการบรรเจิดถึงขนาดเอาไอ้บ้ามาเป็นนายแบบนู้นเลยเหรอ
ใช่ อะไร อะไร
นี่ นายไม่รู้อะไรก็อย่ามาพูด คนอย่างนายนะไม่เข้าใจหรอก ฉันเนี่ยนะกำลังต้องการถ่ายทอดความอ่อนโยนของดอกไม้กับความเข้มแข็งของกล้ามเนื้ออย่าง
ความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อพุ่งหลามๆอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่ นี่รู้ไหมว่าพุงหลามๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
เอาไว้กินคนปากดีแกไอ้นั่น
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว นี่นายรู้ไหมว่ากำลังกวนสมาธิวาดรูปของฉันอยู่
ใช่นัดเลิกกวนสมาธิอ้อมสักทีให้อ้อมนี่เขารีบทำเสร็จไป โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมื่อยเหรอ
เปล่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำดิ
เอาแล้วนายมาทนเป็นแบบอยู่ทำไมไปเข้าห้องน้ำเลยไป
เออจริงไหม
เฮ้ยไม่ได้ละบ้อมหยุดก่อน
อะไร
ถ้าอ้อมว่าไม่เสร็จห้ามไปไหนทางนั้น
โอ้โหยายจิ๊บแต่จะมาทรมานคนอื่นแบบนี้เขาทำไม นี่ฉันสอนให้เลยนะเธอเอากล้องถ่ายรูปมานะมาถ่ายเป็นแบบไว้เสร็จแล้วเธอก็เอาแบบเนี้ยขึ้นไปวาดบนห้องแค่เนี้ยคิดไม่ได้เหรอ
นายอะไม่เข้าใจหรอ งานศิลปะเนี่ยนะ มันต้องถ่ายทอดมาจากจิตวิญญาณ ไอ้ภาพถ่ายของนายอ่ะมันสร้างสรรค์งานศิลปะของฉันไม่ได้หรอก เข้าใจไหมในเซอร์เบอร์
นี่แนะนำวิธีง่ายๆสบายๆให้เนี่ยยังมาใส่ลงกับฉันอีกเป็นไรมากป่ะที่แตกอ่ะเบื่อ
ทำไมถึงฉันจะติดแตกนะฉันก็ไม่ใช่พวกบ้าหลักการอย่างนายละกัน
ว่าฉันบ้าเหรอ
ทำไมฉันว่าไม่ได้
โอ้โหเธอไม่บ้าเลยจินตนาการมันเจอโอ
ทำไม มันเป็น้การวาดรูปอ่ะ
ย
โอ้ยนี่จะบอกให้วันนี้ฉันไปช้อปปิ้งมานะได้รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องประดับเพียบเลยอะ โอ้ยถามได้ใส่ไปงานคืนนี้ดิ <laughs> ไม่ต้องห่วงอยากฉันมีคนช่วยถือโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณฉัตรชัย
ชิดชัยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมหน้าอาจจะเหมือนพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชไม่เป็นไรครับ
โอ้ ใช่เลยค่ะ อยากกุญแจกันนะคะ
ครับ
อุ้ย ตายแล้วอ่ะเมย์ลืมกุญแจห้องเพื่อนไว้ที่ร้านดอกไม้อะค่ะ โอ้ยเมย์จะต้องเดินลงไปเอาที่สำนักงานเองซะแล้วอะไม่รู้ว่าจะมีใครหล่อๆหน้าตาเหมือนพระเอกลงไปเอาให้ไหมนะ
มีครับเดี๋ยวลงไปเอาให้ครับ
อ๋อ จะดีเหรอคะ
ดีครับนิดเดียวเองครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
มาต่อเยอะแยะสิ
ได้เลยครับ
ตายแล้วรวดเร็วทันใจจังเลยนะคะน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะคุณธงชัย
ชิดชัยครับชิดชัย
อ๋อ ค่ะค่ะ นี่แล้วเมื่อไหร่หล่อนจะกลับถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะยึดห้องนี่ยะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะคุณ ชิชม
ชิดชัยครับ
อ๋อค่ะค่ะจิชัยบ๊ายบาย
เข้าห้องหน่อยก็ได้ครับ
ค่ะค่ะบ๊ายบายนะคะ
หนัง
คุณพี่ครับวันนี้ผม
มีของมาฝากอะไรล่ะ
นี่ครับคุณพีทบิลค่าเช่าห้องแล้วก็บิลค่าเช่าร้านซักรีดครับ
อุ้ย ลืมจ่าย
แหมลืมจ่ายจนนี่มันจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ
อ๋อคุณมาก็ดีแล้วฉันก็มีของมาฝากคุณเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอครับอะไรล่ะครับคุณพีท
นี่บิลค่าซักเสื้อผ้า
อุ้ยลืมจ่าย
แหมลืมจนจะสิ้นเดือนเลยนะทั้งหมดก็ 2,000 บาทพอดี
โอ้โหคุณพีททำไมแพงงี้ล่ะครับ
อ้าวก็คุณเอาเสื้อมาซักทุกวันมันจะไม่แพงได้ยังไงล่ะ
เออ คุณพีทครับ มีไหมครับที่อดีตภรรยานะครับพอจะซักเสื้อให้อดีตสามีแบบว่าไม่คิดตังค์บ้างเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมเนาะ
ได้นะ ถ้าคุณจ่ายค่าเช่าห้องให้ฉัน
ตกลงตามนี้ครับคุณพีท
อ่ะเอาไปเลย
<laughs> เออคุณพีทครับผมว่าเราต่างคนต่างจ่ายดีกว่านะครับ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วพี่
เรื่องโอ๊ย
แย่แล้วแย่แล้ว
อุ๊ยอะไรเบิ้ม
อะไรโอ้ ย
นัดกับอ้อม
นัดกับอ้อมอ๋อ
อ๋อ ทะเลาะกันอีกแล้ว
ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ปะโถนี่ยังไม่ชินอีกเหรอนัดกับอ้อมเนี่ยนะทะเลาะกันทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ
โอ้ยอย่าจะแตกกันตามฉันมาทำไมเนี่ย
ก็นายมายุ่งวุ่นวายกับฉันทุกวันทำไมล่ะ
ตั้งไกล
ไม่ได้ยุ่งก็แค่ให้คำแนะนำดีๆทำไมต้องโกรธด้วยอ่ะ
โหยแนะนำอย่างนี้เหรอดีไม่สร้างสรรค์เลยอย่างเงี้ยไม่ต้องมาแนะนำดีกว่าพวกบ้าหลักการ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี่ใจเย็นกันนะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะคืออย่างนี้นะคือนัทเองเนี่ยก็เป็นผู้ชายใช่ไหมส่วนอ้อมเป็นผู้หญิงเนี่ยนะในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยก็มีอะไรก็ยอมผู้หญิงเขาบ้างนะคือเรื่องหลักการและเหตุผลเนี่ยพูดกันเป็นพันปีมันก็ไม่จบหรอก
นี่เดี๋ยวคุณพาทีคุณพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีเหตุผลใช่ไหม
คุณพีทคือผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วคุณหมายความว่ายังไง
คือผมหมายความว่าเวลาถ้าผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายยอมบ้างนะครับเพราะมัวแต่เอาหลักการและเหตุผลมาคุยเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ไม่จบหรอกครับ
นี่ไงที่คุณพูดเนี่ยมันหมายความชัดๆเลยว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีเหตุผลน่ะ
คือผมไม่ได้พูดแล้วไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับทำไมคุณไม่มีเหตุผลเลยล่ะครับ
อะ คุณพูดออกมาแล้วนี่ไงว่าจะไม่มีเหตุผลน่ะ
โอ้ยคุณพีทครับจะให้ผมอธิบายยังไงครับคุณถึงจะเชื่อเนี่ยฮะ
ไม่ต้องอธิบายทั้งนั้นน่ะฉันไม่อยากฟังฉันเกลียดคุณ
เอ้า คุณพีทไม่พูดอย่างนี้ล่ะครับ
อ้าวพวกคุณมาพูดอย่างนี้ก่อนทำไมอ่ะ
เฮ้ย นี่ตกลงนายสองคนยังทะเลาะกันอยู่เปล่าวะ
ออกไป